เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดมาแล้วได้ แต่เราสามารถเก็บสิ่งที่สำคัญ เอาไว้มาเป็นบทเรียนย้ำตัวเองอยู่เสมอ ให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง และให้โอกาสกับตัวเองค่ะ เจี๊ยบรู้มาหมดแล้วค่ะว่าคุณจะมีชื่อเสียงเงินทองอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่สิ่งสำคัญแล้วมันอยู่กับคุณค่าในตัวเอง และที่สำคัญนะคะ คือการทำสิ่งที่คุณอยากทำและไม่ได้เดือดร้อนกับใครค่ะ ก็ด้วยความที่เจี๊ยบเป็นหมอฉุกเฉินนะคะเจี๊ยบก็อาจจะเห็นคนหลาย ๆ คนที่เขาไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งมีประเด็นเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือการที่เขาไม่มีลมหายใจอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไป แต่ทุกครั้งที่เจี๊ยบยังเห็นคนที่ยังมีลมหายใจอยู่ คือเขายังมีโอกาสที่จะทำวันนี้อนาคตให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นจะอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะว่าไม่ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ แต่คุณสามารถทำวันนี้ทำอนาคตให้มันดีขึ้นได้ ถ้าคุณยังมีลมหายใจค่ะ เจี๊ยบเจอคนหลายคนที่ต้องเสียชีวิตจากยาเสพติด แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่เขาสิคะเขายังมีคนข้างหลังที่รักเขาที่พร้อมจะให้โอกาสเขาเสมอ แต่เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นได้แล้ว เพราะยาเสพติดนั้นทำให้เขาเสียชีวิตไป แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แก้ปัญหาให้ได้ สิ่งหนึ่งที่คุณเริ่มทำได้วันนี้ก็คือ คุณเดินออกมาจากยาเสพติดค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราควรให้กับคนกลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือการให้โอกาสเขาค่ะ เพื่อให้เขาไม่กลับไปหายาเสพติดอีก อยากให้ทุกคนคิดว่าไม่มีใครอยากทำสิ่งที่ไม่ดีหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้โอกาสเขาจะเชื่อว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเขาเอง ครอบครัวเขาและสังคมนี้ค่ะ